เมื่อหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เขาไปทำบุญครับเขาบอกว่าเขาจอดรถกระบะไว้ดีแล้วนะใส่เบรกมือเรียบร้อยเป็นอย่างดีเลยแต่จู่ๆรถมันถอยหลังเองได้แบบนี้บางคนเขาเห็นบอกว่ามีเงาดำๆอยู่ในรถด้วย ไม่รู้ว่า มันยังไงเนี่ยจอดไว้ตั้งนานสองนานแล้วทำไมอยู่ๆมันถอยได้แบบนี้นะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้ครับกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพรถกระบะที่อยู่ๆก็ถอยออกมาซึ่งคนก็เดินไปเดินมาปกตินะฮะเพราะเขากำลังคิดว่าเอ๊ะมีคนถอยรถอยู่หรือเปล่า แต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งชายอีกคนหนึ่งมาฮะ เนี่ยแหละครับคนนี้แหละงงงงมากเลย เฮ้ยมันถอยมาได้ยังไงคาดว่าน่าจะมากับรถคันดังกล่าวเนี่ยแล้วเขาก็งงอยู่ตรงนั้นแหละครับว่าอ้าวก็ใส่เบรกมือเรียบร้อยแล้วนี่นาแล้วทำไมอยู่ๆถอยมาเองแบบนี้ ก็เดินเอามือไปดันที่ท้ายรถเอาไว้นั่นแหละครับแล้วก็ทำท่างงๆเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองแหละครับซึ่งคลิปนี้หนุ่มคนหนึ่งก็นำมาเผยนำมาเผยแพร่ในแอป TikTok นี่แหละครับระบุว่าเหตุเกิดระหว่างที่เขากำลังเดินทางไปทำบุญก็ยืนยันว่าจอดรถแล้วก็ใส่เบรกมือเป็นอย่างดีแล้วนะแต่อยู่ๆรถมันก็ถอยหลังมาแบบเนี้ย เนี่ยแล้วก็ถอยมาไกลด้วยนะ
อืม
เออแล้วก็อยู่ๆก็เหมือนมานิ่งๆแล้วก็อยู่กลางลานจอดรถแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเพราะว่าเขาจอดรถเอาไว้ตั้งประมาณสามชั่วโมงแล้ว ซึ่งหลังจากคลิปเผยแพร่ไปปรากฏว่าเสียงแตกคุณผู้ชม
อืม
แต่เสียงหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยสังเกตดูดีๆสิในรถเนี่ยมันเหมือนมีเงาดำๆอยู่ตรงคนขับด้วยนะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่ายังไงเนี่ย แสดงความเห็นมาทางออนไลน์ได้นะครับคุยกับเราได้นะครับทำให้หลายๆคนเชื่อว่าที่รถกระบะมันถอยออกมาแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลจากสิ่งลี้ลับ แต่ในขณะที่อีกหลายเสียงก็บอกเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันเป็นเพราะเบรกมือเนี่ยดึงไม่สุดหรือเปล่าหรือดึงแล้วแต่เบรกมือมีปัญหาเบรกขาดหรือเปล่าแล้วรถมันก็ไหลได้เองไงอะไรแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ แต่คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะเจ้าของรถยังงงเลยเพราะเขาเองก็บอกว่าใส่เบรกมือเป็นอย่างดีแล้ว
อืม
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรฮะ
คือใส่เบรกมือ
เออ
ผมตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะ
ครับ
รถเกียร์ออโต้หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่เป็นเกียร์
เออ
N หรือว่าเกียร์ P หรือเปล่า
เออ
อาจจะเป็นเกียร์ถอยหลังอยู่หรือเปล่าอันนี้นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันผมตั้งข้อสังเกตแต่ถ้าสมมติว่าอ่ามันเป็นเกียร์ P แล้วเนี่ยนะฮะคือจอดแล้วเนี่ยแล้วดึงเบรกมือแล้วมันยังไหลเนี่ย
ครับ อ่า
อันนี้ค่อนข้างจะแปลกประหลาดแล้วแหละ
อืม แต่ถ้าเป็นเกียร์กระปุก ถ้าเกิดว่าใส่เกียร์ว่างเอาไว้แล้วปรากฏว่าไอ้เบรกมือมันดันหลุดเนี่ยมันก็เลื่อนได้นะ
อ่า อ๋อเหรอเออนะก็เป็นไปได้หมด
แล้วผีขับรถได้ไหมพี่
<laughs> คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของอะไรไง
เออ
แต่เราไปตรวจสอบสภาพรถก่อนแล้วกัน
นะ
แต่ถ้าสมมติว่าสภาพรถปกติดีแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ตัวใครตัวมันแหละฮะ
ครับ <laughs> ไม่อยู่แล้วเหมือนกันนะฮะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง